ขอดูท่าเคารพท่าละสองครั้ง ท่าเคารพตรงหน้านะครับ อปพล แถวตรง ตรงหน้า ประหยัด มือลง อีกครั้งนะครับ ตรงหน้า ประหยัด อ้าว ดีขึ้นนะครับ ยังมีคนที่ช้าอยู่เล็กน้อย มือลง เอา ต่อไปขอดูทางซ้าย ให้ใช้มือขวาเคารพเหมือนเดิมนะครับ ห้ามเปลี่ยนมือนะครับ เอา ทางซ้าย ประหยัด สะบัดแค่หน้านะครับ ตัวไม่ต้องเอี้ยว มือลง ทางซ้าย ประหยัด มือลง อ้าว ต่อไปขอดูทางขวาอีกสองครั้งนะครับ อปพล ทางขวา ประหยัด มือลง อีกครั้งครับ มือนะครับ จังหวะเอามือลง ให้ฟันลงด้วยความแข็งแรง อย่าทิ้งมือลงเฉยๆ นะครับ ขอดูอีกครั้ง ทางขวา ประหยัด มือลง